คือเพิ่นเปิด
โอ
คือเพิ่นเปิด้ให้ จังปังออก
ครับ
บานี้
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับ เอฟ ซี ครับกะบาดนี้เอฟกะสิมาตามปู่มะขามเฒ่าให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ งวดที่แล้วปู่เพิ่นฝัน ฝันว่าลูกนิมิตกลมๆนะครับ เอฟ ซี ครับ กิ้งไปหาโลงศพ ขึ้นไปข้างโลงศพไว้มีลูกน้อยๆกิ้งลงไป นำนำก้นไปก็ไปเต้นขามไปขามมาขามไปขามมาอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ เต้นขามไปขามมาอยู่ครับ บัดนี้อัน มาใต้ธรรมาสน์เนาะครับเนาะอ่าทำบัดนี้ มือขึ้นที่สองเราฝันอีกฝันเรื่องเก่าอีกครับ ลูกนิมิตกิ่งมา อ่าใต้ต้นธรรมาสน์อ่าใต้ธรรมาสน์ครับ เอฟ ซี ครับธรรมาสน์อัน กะเฮ็ดขึ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ กะที่มาไล่กันว่ามันได้จักปีมันได้สี่สิบเก้าปีนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ กะ เลยว่าเอาอ่าตั้งแต่ลูก นิมิตนะครับเนาะขาสี่ขาเอาสี่ศูนย์ศูนย์สี่ ครับ เอฟ ซี ครับ แห่งว่าตีเลขบ่ถือแต่ว่าฝันถือฝันแม่นนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ปู่เพิ่นฝันแม่นตีเลขให้เพิ่นบ่ถือคือคือซื่อๆดอกครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับเนาะบาดนี้สิไปตามความฝันของปู่มะขามเฒ่าอีกครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะเป็นจังไดไปฟังปู่เพิ่นสิเล่าความฝันให้ฟังตีซอยกันเด้อครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือต้นมะขามเฒ่าเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ต้นมะขามใหญ่เป็นพันๆปีพุ่นนี่ครับ เอฟ ซี บ่ธรรมดานะครับเนาะแอดกับพา เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งแล้วก็ สิให้เบิ่งต้นมะขามเฒ่านะครับ เอฟ ซี ครับเนาะ เอาป่านนี้ไปฟังปู่มะขามเฒ่าสิเล่าสู่ฟังเนาะครับเนาะความฝันของปู่เป็นจังไดตามแอดไปครับ เอฟ ซี ครับ นมัสการปู่
เออไปจังไหนมาจังไหนเนาะโยมพ่อ
ครับผม โอ้ก็มาตามปู่คือเก่าดอกงวดที่แล้วปู่คือฝันแม่นคักแท้คือตีบ่ได้ล่ะปู่
โอ้ยแม่นจังไดล่ะมันแม่น ได้บ่ล่ะคันว่าแม่น
แม่นตัวปู่ลูกนิมิต กิ้งไปกิ้งมากกลมๆกับลูกนิมิตกับศูนย์นี่แหละเนาะปู่เนาะ
เออกับเพิ่นกิ้งอีหลีอยู่แต่ว่าใครเขาเขาเห็นนั่นล่ะแต่ว่าหางบ่ได้ไปกิ้งเด้แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เห็นให้เบิ่ง
อืม ครับ เออครับ นั่นแล้วแห่งว่ากิ้งไปหาโลงศพ ไปโดดใส่โลงศพ อันขึ้นขี้โลงศพอยู่แล้วเนาะ
อืม
ทับไปบัดลูกที่สองก็กิ้งไปหาอีกไปเต้นข้ามไปข้ามมาอยู่ มันไปตีเอาแต่สี่ศูนย์เนาะ
อืม อืม
เพราะ
นั่น
อันลูกนี้มันกิ้งขึ้นไปลูกนึงอ่ะมันก็เป็นหาเนาะปูเนาะบ่บ่เดียวซั่น
มัน โอ้ก็แนวเฮ็ดบ่เป็นแล้วเนาะ
ครับ เนาะเนาะเฮาบ่รู้จักเนาะปูเนาะอืมครับผม
บ่รู้จัก
อืมก็เห็นว่า
เห็นแต่เพิ่นโดดขึ้นโดดลงโลก
เออข้ามไปข้ามมาอยู่ว่าซั่นว่า โอ้ยซั่นดอกจะแม่นบุญมีแต่กำบังเนาะว่าซั่นดอก
อืม
ลูกนิมิตกับลูกลูกนิมิตกับลูกหนึ่งลูกหนึ่งก็อยู่แล้วเนาะปูเนาะไปเตียวแต่ศูนย์
อืม
สี่สี่ศูนย์อย่างเดียว
เออ
อ่าครับบัดนี้ปู่ฝันว่าจังไดเนาะปู่บัดนี้
กาที่แรกก็บ่ทันได้ฝันเด้อ
โอ้
แต่ว่ายามมื้อแลงนี่ปู่ก็ไหว้พระธรรมดาเฮานี่ล่ะอยู่ในกุฏิเฮานี่ล่ะ
ครับ
ว่านี่ปู่ก็ล็อกเลยเด้ล็อกแล้วประตูทางนอกก็ล็อกทางในก็ล็อกแล้ว
โอ้
ประตูเป็นคือเปิดออกนี่
โอ้ประตู
เอาประตูเข้าเนี่ย
อันที่อันนี้บ่แม่นฝันบ่ปู่เรื่องจริงบ่
อันนี้เฮาเบิ่งเบิ่งคือเพิ่นเปิด
โอ
คือเพิ่นเปิด้ให้จังปังออก
ครับ
บานี่ตัวประตูตัวทางในก็เปิดออกอีก
อ๋อ
อ้าวเพิ่นเปิดแนวใดอันนี้ว่าซั่นแต่ปู่ก็สังเกตการอยู่ปู่ก็บ่ได้ลุกมาเปิดมาหยังดอกก็ไหว้พระต่อไปธรรมดาเฮานี่ล่ะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ก็เลยเป็น
ประตูนี่เปิดเองได้บ่ปู่
ประตูเปิดเอง
โอ้ เอ้าผมฟังไปมาผมว่ามันปู่ฝันปู่บ่ได้ฝัน แต่ว่าประตูเปิดเลย
บ่
โอ
บ่ได้ฝัน
้ เอาอันนี้เป็นเรื่องจริงครับ เอฟ ซี ครับ
ปู่ก็เลย
อืม
แล้วก็ดับ
ครับ
เทียนดับหยังแล้วก็
อืม
พักผ่อนธรรมดาเฮานี่ล่ะคือคืออยู่ในกุฏิวิหารเฮานี่ล่ะ
ครับ อืม
ไหว้พระไหว้พรนั่นก็ได้
อืม
มานี่ต่อมาก่อนที่แจ้ง
ครับ
ก่อนที่แจ้งปู่ก็เลยมาฝัน
อืม
ฝันว่าได้ไปบิณฑบาต
โอ้ ครับผม
บิณฑบาตแล้วก็พอดีว่าบ้าฝนตก
อืม
ฝันว่าฝนตก
ครับ
ไปบิณฑบาตน้ำเขาท่วมหลังตีนนี่ละ
อ๋อ
บานี่บินไปบินไปไปไปเห็นปูตัวหนึ่ง
อืม ปูตัวหนึ่ง
ปูตัวหนึ่ง
โอ้ ครับบาดนี้ปูตัวหนึ่งอ่าปูไตมาบ่ปู
ปูมันไตมา
อืม
ปูไตมาปูก็เลยเอาตีนนี่ละ
เออ
เอาโทษเถอะเนาะมันเป็นเป็น
ครับผมอืม
ที่ต่ำเนาะตีนนี่เนาะ
ครับผม
ปูก็เลยเอาตีนเตะออกย่านรถเหยียบ
ครับ ครับ อืม
ย่านรถคารถมาย่านรถเหยียบปูหั่นน่ะ
อืม
ปูก็เลยเตะออกเตะไปแล้วพันมีมือเด้มีมือผ่าถุงมือนั่นน่ะ
โอ้ ครับผม
ผ่าถุงมืออันหานิ้วนั่นแหละ
ครับ
ผมมาห้องมาห้องกับปูนะไว้
โอ้ มาห้องปูไว้
เออเตะออกไปมันไปอยู่ในกลางอันตัวนั่นแหละ
ครับ เออครับ
ก็มีเท่านั้นเด้
อืม ปูตัวหนึ่งไตมาอ่า ปูนี่ก็แปดอ่า บาดนี้ปูก็เลี้ยวตีนเคียไป
อืม
อ่าตีนเคียไปไปข้างก็ถุงมือถุงมือก็เป็นหานิ้วอ่าถุงมือนะครับว่าเป็นหานิ้ว ปูก็เลยเข้าไปอยู่ในถุงมือน่ะ
ปูก็อยู่ในถุงมือหั่นน่ะ
ครับอืม
ปู ปูก็ย่านรถเหยียบ
ครับอืม
ปูก็เลย
อืม
ก็ยังผ่านมาเลยแหละเท่านั้น
ครับโอ้คันตีเข้าเข้าไปจังหนึ่งก็สิว่า ปู เป็นได้ทั้งสองอย่าง อืม ปูก็มาตัวหนึ่งแล้ว เป็นได้ทั้งหนึ่งแปดห้าเป็นได้ทั้งแปด
แปดห้าหนึ่ง
ห้าแปดหรือว่าแปดห้าห้า
แปด
อืม
อืม
แปดห้าหนึ่ง
อืม
ห้าแปดหนึ่ง
เออ ก็เป็นได้เบิดเนาะพ่อเนาะ
เป็นได้
อืมเป็นได้เบิด
อืมก็เอาพิจารณาเอา
ครับอืม
แนวความฝันเนาะ
ครับ ฝันก็คือฝันเนาะปู่เนาะ
โอ้ ของบ่มีหาดเนาะ
อืม
อืมแม่นอีหลีอยู่ อันบัดนี้อั่นมี
มันตีมันตีง่ายกว่านั่นนะ
ครับมีผู้มาเขียนให้บ่ปู่เลขจั่งใด
อันต่อมานี่ได้ได้
อืม
ได้มาหลายมืออยู่ดอกได้มาแล้วมีเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ อืม
คือเพิ่นเขียนใส่กระดาษนี่ให้
โอ
เขียน้ใส่กระดาษแล้วเพิ่นถิ่มลงมาถิ่มลงมาผู้เหลียวเบิ่งเอ้าคือเขียนมาจังซี่
อืม
เพิ่นให้โชคบ่หรือจังไดวะปู่ก็เลยเบิ่งเห็นเห็นตัวเลขอันนี้เป็นโต
ครับ อืม
เป็นตนเป็นโตเลยแต่บ่เพิ่นถิ่มลงมาให้
อ๋อ ครับ
เห็นเลขสองสองหนึ่งหนึ่ง
โอ้ สี่ตัวเลยตัวนี้ปู่
ให้ว่า
ป๊าดตัว
เป็นเป็นล็อกใต้เด้ล็อกล็อกทางเทิงนี่เพิ่นว่าสองสอง
ครับ โอ้
อ่า
ได้บนในล่าง
บานนี้ล็อกตัวใต้นี่เป็นหนึ่งหนึ่งเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้เห็นจังซั่น
อืม ครับ โอ้ ครับผม
ปู่ก็เลยพิจารณาอ้าวมันมันเป็นแนวใดอีกความฝันนี่เนาะเงือนอนหลายฝันหลายบ่ว่าซั่นดอกปู่คิดว่านั่น
อืม โอ้ เป็น เป็นอยู่เทิงๆนี่สองสอง เป็นอยู่ข้างล่างนี่หนึ่งหนึ่ง
อืม
โอ้
บอกว่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดจังซี่แหม
ในแอด ครับ
เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่มานี่
ครับ
จังซี่แล้วบัดนี้มาจังซี่
อืม
บัดนี้เพิ่นเอามาใส่ทั้งพี่จังซี่
โอ้ โอ้ มาเขียนคู่บนคู่บนคู่ล่าง
เออมันเออเป็นเป็นคล้ายๆแบบเป็นคู่กันเพิ่นจัดคู่ให้
ครับ คู่บนคู่ล่าง เอฟ ซี ครับ มีสองสองหนึ่งหนึ่งอันนี้เขียนให้เด้อครับ เอฟ ซี ครับ อ่า ส่วนที่ความฝันของปู่ที่ไปแปลเอาเนาะครับเนาะฝันว่าปู่
อืมให้พิจารณาเอา
ปู่ย่างมาน้ำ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 มีน้ำอยู่ประมาณท่วมหลังตีนนะครับเนาะ ปู่เพิ่นไปบิณฑบาตนี่ฝันเด้อครับเด้อ แล้วก็เอ่อเห็นปู่ย่างมาตัวหนึ่งเพิ่นเลยเอาตีนเขี่ยออกย่านรถเหยียบเนาะครับเนาะ
เออย่านรถเหยียบ
อ่า ครับสิสิก้มลงเงินจับกับบ่ได้เนาะครับค่าบาทค่าหยังเพิ่นเพิ่นเลยก็เขี่ยออกไปข้างทาง ปู่ก็เลยไปเข้าถุงมือถุงมือว่างอยู่
เออ
ครับผมนั่นนี่
เขาอยู่ในกลางถุงมือหันละ
คือ ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นแปดห้าห้าก็ได้ หรือห้าแปดห้าก็ได้นะครับเนาะกลับเอา
ให้พิจารณาเอา
ครับ ให้พิจารณาเอาปูวานเนาะครับเนาะอ่าแต่แต่ว่าปูตัวหนึ่งขั้นตีเฮาบ่คิดหลายนะครับตัวหนึ่งมันก็มาหนึ่งอยู่แล้วนะครับอ่าปูมันก็แปดอยู่แล้วปูหนึ่งก็มีอยู่แล้วแปดก็มีอยู่แล้วห้าก็คือถุงมือครับอ่าปูตีนเคียนี่ครับหนึ่งห้าแปดหรือหนึ่งแปดห้า
อืม
ครับ
ก็มีเท่านั้นล่ะ
ครับแล้วก็มีสองสองกับหนึ่งหนึ่งของปูด้วยครับ เอฟ ซี ครับอืมบัดนี้ก็
เป็นสี่ไปว่าได้
ไหน เอฟ ซี ต้องตีซอยด้วยครับด้วยคืองวดที่แล้วเลยนะตีพลาดไป
อืมให้พิจารณา พิจารณาเอา
นะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ตีพลาดไปอย่างไรเพราะว่า
เออ พอสอสิบหกกับก็ว่าสิบหกอยู่
อืม ครับ แม่นอยู่
เพิ่นกิ่งเขามาหาอยู่พันเอาบ่เป็นนั่นล่ะ
เออ เอาว่าเป็นอีก
<laughs>
ครับก็เลยเลยผิดพลาดไปเพราะว่า
เตาเป็นสี่ย้อนสี่ตี
จะเป็นปัญหาจักหน่อยของปูนี่ครับ
ปูแปดตีนเนี่ย
เอฟ ซี ครับ
บ่ใครอยากให้
ปัญหากับปูนี่แหละ
กันนั่นก็บ่อยากให้เป็นตนเป็นโตปานใดล่ะแต่ว่าให้พิจารณาเอา
ครับ เพิ่นเป็นปริศนาเอาเนาะปูเนาะอืมแต่ว่าเขียนให้เป็นตัวนี่คักตัวนี่
เออ อืมแต่อันอันที่เจ้าเมื่อคืนนี่ว่าเขียนให้เป็นโตนี่เออเป็นคู่นี่คือเพิ่นจัดคู่ให้
อืม ครับ อืมจัดคู่ให้เป็นคู่มา
แต่หากสิแม่นบ่
อืม
คันบ่แม่นกับพิจารณาหรือว่าแม่นกับพิจารณาเอา
ครับ
บ่แม่นว่าสิบ่ง
แม่นอยู่ดอก
เอาชัดเจน
ครับอืม
เพราะว่า ในภาพในฝันมันก็เป็นลักษณะที่บางครั้งก็จริงบางครั้งก็บ่จริง
อืม ครับ ความฝันของคนเนาะปูเนาะ
อืมความฝันแต่ละวันแต่ละคืนมันก็บ่บ่คือกัน
อืม แต่ว่าฝันทีเดียวนี่ปูฝันทีเดียวเลยบ่บ่ฝันซ้ำอีกเลยบ่
ฝันตั้งแต่พุ่นแหล้วตั้งแต่อันที่ว่านี่แหละ
ครับ
แล้วยามมื้อแลงก็ไหว้พระเพิ่นก็เปิดประตูให้เบิ่ง
อืม ครับ
ก็นึกในใจว่าโอ้เพิ่นเปิดทางแล้วบ่ มาในคนที่แกล้งก็มาฝันว่าไปบิณฑบาตนี่แหละ
อืม ครับอืม
ฝันว่าไปบิณฑบาตฝนตก
อืม
ฝนตกมาน้ำพอท่วมหลังตีนนี่นะพ่อท่วมหลังตีน
ครับ อืม
มาบัดนี้ปูตัวนึง
อืม
มันไต่มาอ้าปูก็เลยคิดว่าโอ้รถสิเหยียบเด้ปูก็เลยเอาตีนนี่
อืม อืมเคลียร์ออกข้างทางครับ
เออเคี้ยวออก
ครับผม
พันมีถุงมือถุงมือพันเหลียวเห็นมันหานิ้วอยู่
อืม เออครับ
อันในถุงมือน่ะ
ครับ
ปูน่ะผัดไต้เข้าไปอยู่ในหัน
โอ้ ปูไต่เข้าไปอยู่ในหันในถุงมือ
เออ
ครับบ่นี้เลยแล้วครับเนาะปูกับแปดแปดห้าห้าแปดนะครับ เอฟซี ครับ
ก็นั่นแหละเท่านั้นแหละปูก็เลยผ่านมาเลยปูว่ายันรถเหยียบปู
อืม ครับแต่ว่าเอฟ
มัน ที่ก้มลง
นะ อืม
จับเอาปูโยนออก
อืม
พันย่านบาด รูด
ครับอืม
เออก็เลยตั้งใจว่าเออค่อยเอาตีนนี่ดอกเคี้ยวออกก่อน
อืม
เคี้ยว
ตีนกะหาอยู่แล้วนี่
เคี้ยวไปไปแบบไปพันเลี้ยวลงไปเบิ่งมันพันมีถุงมือ
ครับ เออครับผม
อันถุงมือพันถุงมืออัน ห้านิ้วเออเป็นเป็น
เออ อืม
ห้านิ้วอยู่อันในถุงมือนั่น
ครับอืม
ปูก็อยู่ในหันฐานะ
เออปูบัดเคลียร์ไปแบบเขาหันพอดี
มันไปเข้าหันพอดีปูก็เลยผ่านไปเลย
โอ้ ครับผมอืมแต่
นะ
เอฟ ซี ก็ต้องพิจารณาด้วยครับเด้อ เอฟซี
นี่
ครับ
นี่มันคือความฝัน
อืมครับความฝันก็คือความฝันเนาะครับเนาะ
อืมพิจารณาเอา
อันนี้ความฝันของปูพิจารณาเอาครับเอา เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิยุติไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ
เจริญเจริญ
ครับ
เห็น
โอ้